เทรดทองได้ Free Swap จำเป็นไหม Free Swap ดอกเบี้ยข้ามคืนนะครับ เกิดขึ้นปกติครับกับการเทรดทองคำในแบบ Contract for Difference หรือ ซี เอฟ ดี นะฮะ อะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้ถ้าเราไม่ชำระเต็มจำนวน ก็จะต้องมีดอกเบี้ยเสมอเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าคุณได้ Free Swap เทรดทองจะ work ป่ะ ลองมาคิดตามกันนะครับ ปกติเนี่ย swap จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณถือออเดอร์ข้ามคืน การที่คุณถือออเดอร์ข้ามคืนมี สอง เหตุผลหลักๆ เหตุผลแรกคือ let profit run คุณเทรดแบบระยะยาวไง ใช่ไหมฮะ คุณมองเห็นว่า หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ถัดไปเนี่ยราคาทองคำมันอยู่ในเทรนด์ที่เราได้กำไรแน่ๆกับเหตุผลข้อที่ สอง ก็คือคุณติดลบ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 ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ ลงทุนไปแล้วก็ติดลบนะฮะ ติดลบก็ถือรอไงนะครับ เพื่อจะให้มัน rebound กลับขึ้นมาแล้วได้กำไร ถ้าคุณอ่านเทรนด์ไม่ออกอ่ะก็ขาดทุนอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าโดยหลักการตามพฤติกรรมปกติของนักลงทุนนะครับ โดยเฉพาะสาย scalping ซึ่งเป็นนักลงทุนส่วนใหญ่ Free Swap ไม่ Free Swap สำหรับผมดูแล้วไม่จำเป็นเพราะคุณต้องเทรดสั้นอยู่แล้ว แต่คราวนี้ในกรณีถ้าเผื่อคุณติดลบ Free Swap ก็อาจจะช่วยคุณได้ใช่ไหมคุณมองอย่างนี้นะครับ โจทย์จริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ Free Swap กับ Free Swap ครับ โจทย์จริงๆมันอยู่ที่คุณมองเทรนด์ออกหรือไม่ออก และจริงๆการลงทุนเราเลือกได้นะว่า buy sell และ wait and see มองไม่ออกก็ wait and see ไงโจทย์มันง่ายแค่นี้เพราะฉะนั้นครับ Free Swap สำหรับผม ไม่ได้ช่วยทำให้คุณมีกำไรหรอก get นะ